ก็กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมอ่ะฮานอยเมื่อวาน เป็นยังไงกันบ้างนะครับฮานอยเมื่อวานนะ วิ่งรูด 6-7 มีกระจุยกระจายไหม <laughs> เปิดหัวมาดีนะครับเมื่อวานนะ เฉพาะกิจมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ 316 นะครับ ตัวเด่นผม 31661 นะครับ ตัวเน้นมาที่ 2 ตัว 61 นะเมื่อวานนี้โอเคเลยนะครับ 3 ตัวจับ 961 โอ้โหน่าจะจับ 3 นะครับ ถ้ามา 961 916 นี่สวยเลยนะครับ เมื่อวานเน้น 61 ให้ก็มานะครับ ตามเป้าเลยนะครับ เฉพาะกิจเปิดหัวล่างออก 74 ไม่มีนะครับ 67 แต่ถ้าใครวิ่งรูดนะเมื่อวานนี้ 7 มาดีเหมือนกันนะครับ เมื่อวานเนาะ6 กับ 7 ก็เปิดหัวแต่เฉพาะกิจเลยเนาะ7จับไม่ถึงนะมี 67 70 71โอ้มา 74 ไปที่พิเศษนะครับ พิเศษออกอะไรครับ 772 ครับโอ้ใกล้เคียงครับ 72 ไม่มีอีกแล้วเนี่ย เน้น 70 นะ รอบกาชาดนะครับกาชาดออก แล้วก็ล่างออก 47 ตัวเดิมเมื่อวาน 7 กันมาตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะเฉพาะกิจกาชาดนะครับ 7227 ถ้าใครรูดคงไม่พลาดนะครับ 47อ่ะมาพิเศษ 353 แล้วก็ 10 นะโอ้โหไม่มาเลยนะครับ ไม่มีนะครับอ่ะไปปกติออกอะไร ปกติออกไปที่ 525 นะครับ แล้วก็ล่างเขาออกอะไร 14 ใช่ป่ะ ล่างออก 14 ไม่มีนะครับโอ้ก็ไปปิดท้ายด้วยรอบ V ข้างล่าง 65 นะครับวิ่งรูดเมื่อวานนะ ก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ ออก 65 เข้าตัวเด่นนะครับ 6บนออก 378 นะครับ ตัวเน้นนะครับ นี่ 78 นี่มาแล้วครับ ตัวเน้นผมเมื่อวานแล้วก็มี 61 70 78 08 โอ้มาตัวเน้นหมดเลยนะครับ ตัวเน้นอันนี้มาที่เฉพาะกิจมา 78 นะครับ 78 ตรงๆนะครับ รอบ V นะเมื่อวานปิดท้ายรอบ V เหมือนวันก่อนเลยวันก่อนบนรอบ V ออก 610 นะครับจับ601แตก3ตัวนะอันนี้ก็เกือบอีกแล้วนะครับก็ นี่987นะครับก็เสียดายที่ออก378นะครับโอ้ย3นี่ตรงเนี้ย3แทน9หมดเลยนะครับถ้าใส่3ตรงนี้ให้ผมหน่อยนี่ถ้าผมเปลี่ยนเป็น3นะก็จะได้ทั้ง2ชุดเลยนะครับ ผิดที่น้อยนะไม่ได้ผิดที่ผมเนี่ย <laughs> ผิดที่คนออกรางวัลนะครับ ถ้าใส่9ทั้ง2นี่ก็จะได้ตั้งแต่961 987ให้เลยเนาะ โอ้เมื่อวานนี้ เสียดายนะครับกดแตก3ตัวอีกนะครับ นะหลังจากที่วันก่อน610นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางที่ ให้ไป วันนี้ตามกันต่อนะครับ ตามกันต่อวันนี้ตัวเด่นคืออะไรนะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะวันนี้สูตร รู้สึกว่าจะชนกันเยอะนะครับ คิดว่าไม่น่าจะพลาดอีกเหมือนเมื่อวานนะครับก็น่าจะมา เด่นวันนี้ผมให้ ตัวเด่นวิ่งรูดวางไปที่9กับ0นะครับสำหรับฮานอย ทุกรอบนะครับซื้ออะไรก็ได้ก็มี9กับ0นะครับน่ามาดูเฉพาะกิจกันก่อนเฉพาะกิจเมื่อวานเน้นมานะครับ ตัวเด่นมา61 72ไม่มีเมื่อวานก็เสียดาย72 74อะไรประมาณนี้ ออก47นะไม่มีเนาะ วันนี้ผมให้เด่นไปที่9กับ0เหมือนกันแล้วก็1กับ2นะครับ90 12จับคู่กันได้เลยนะครับ มาดูตัวเด่นกันก่อนนะครับ เด่นที่อะไรบ้างนะครับ90 91 92นะครับ90 91 92 95 96นะครับ95 96 15 ตัวรองนะครับตัวรองผมวางไปที่05นะครับ06 04นะครับ14 94นะครับอ่ะอันนี้คือ ของเฉพาะกิจนะครับ ถ้าเน้นผมเน้นตัวนี้นะครับก็ เน้นไปที่91 92นะครับ95 96นะครับ91 92 95 96แล้วก็อีกหนึ่งตัว15นะครับ91 92 95 96 15นะครับนอกนั้นเป็นตัวรอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวอ่ะ ส่วนน้อยรวมมีอะไรน้อยรวม ตั้งแต่กาชาด นะครับ กาชาดพิเศษปกติ VIP นะอ่ะผมเรียงตรงนี้เลยนะครับก็จะมี90นะครับ91 92 94 95 96นะครับ04 05 06 14 15นะครับ อันนี้ก็ของน้อยรวมนะครับน้อยรวมที่เด่นนะครับก็จะมี96 95 04นะครับ15แล้วก็05นะครับผมชอบ15 05 04 95 96นะครับตัวที่ชอบเนาะ ทีนี้ก็มาดู3ตัวแตกนะครับวันนี้ขอให้แตก3ตัวนะครับ3ตัว951 196 095 096ให้4ชุดนี้นะครับ951 196 095 096ขอให้แตก3ตัวนะครับ นะมีสิทธิ์แตกเฉพาะกิจไหมมีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์ โดยเฉพาะตัวเนี้ย951 915นะครับ195 951นี้อาจจะมาตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยชุดเนี้ย นะผมมองชุดนี้ไว้ว่าจะแตกหรือเปล่าก็คือ951แล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะครับ ผมมองที่196นะครับ อาจจะมีให้เห็น951 196นะครับ2ชุดนี้ นะขอให้แตกเกินก่อนเพื่อนเลยนะครับรอบอะไรรอบเฉพาะกิจ นะครับ <laughs> วันนี้ผมพยายามจับ3ตัวให้ได้เมื่อวานพลาดนะครับลงไป2ชุดก็พลาด3ตัวไปนิดเดียวนะครับนะ ก็ติดไว้ตัวละหน่อย ไปกลับนะครับ3ตัวนะ ไม่น่าจะขาดทุนนะครับถ้ามานะคุ้ม <laughs> โอเคนะครับสำหรับนอยวันนี้เนาะก็ ก่อนที่ นะครับ ก่อนที่จะ ปิดคลิปนะก็นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูเข้ามารับชมแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจาก ทางช่องนะครับผมเนาะ ฝากนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำ แนวทางต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ